ภาวนา ต้องอาศัยคุณธรรมคือสติเป็นเครื่องนำ สติคือความระลึกได้ ปัญญาของเราต้องตามสติของเราอีกทีหนึ่ง ปัญญาคือความรอบรู้ในกองสังขาร สติปัญญาศรัทธาของเราต้องยกขึ้น ยกศรัทธาของเราขึ้น ยกขึ้นเพื่อจะ มาฝึกจิตฝึกใจของเรา ยกขึ้นเพื่อจะมาสร้างความดีให้เกิดให้มีขึ้นกับใจของเรา ความเพียรจึงจะตามมา ที่ว่าสติปัญญาศรัทธาความเพียร เป็นคุณธรรมเครื่องที่จะอำนวยความ สุขและอำนวยประโยชน์เกิดขึ้นจากพวกเราที่ประพฤติปฏิบัติอย่างสมบูรณ์ ฉะนั้นการมีสติกำหนด ดูตรงใจของเรา ใจของเราเป็นที่ตั้งที่รวม ที่ท่านเรียกว่ากรรมฐาน กรรมะคือการกระทำฐานะเป็นที่ตั้งใจของเราไปตั้งอยู่ในฐานอันใด ในกรรมอันใด กรรมฐาน ท่านให้กำหนดจิตตภาวนาลงในกรรมฐาน กรรมะคือการกระทำฐานะที่ตั้ง กรรมการกระทำในดวงจิต จิตใจของเราในขณะนี้ เราคิดอันใดอยู่เอาอารมณ์อันใดมาเป็น แนวคิด ที่จิตใจของเราคิด หรือว่าอารมณ์อันใดเป็นที่ตั้งอยู่ในขณะนี้ เรากำหนดดู คือเราต้องการ ความสงบจุดหมายปลายทาง เพราะความสงบเกิดขึ้นมีขึ้น ความสุข จะตามมา ฉะนั้นการกำหนดสติดูจิตของเราหรือดูใจของเรา ดูให้รู้ว่า ศีลของเรา มันพร้อมอยู่ ทุกขณะจิตไหม ศีลคือความปกติใจ ใจของเรามีความปกติดีไหมเรื่องวุ่นวายเดือดร้อนเรื่อง ต่างๆภายนอก คิดกังวลอะไร เรื่องกังวลเรื่องวุ่นวาย มันไม่ใช่เรื่องของศีลศีลคือความปกติ อันนี้ต้องฝึกจิตต้องทำจิต ของเราให้มันอยู่ในความปกติซึ่งเป็นลักษณะของศีลให้มันได้ ข้อฐานของจิตที่จะเป็นไปเพื่อสมาธิกรรมฐานนั่นนะ ถ้าจิตมี ความปกติเป็นเครื่องรองรับอยู่ก็เรียกว่าเราได้ฐานที่ดี มีศีลเป็นพื้นฐาน สติของเราเท่านั้นที่จะตามรู้เรื่องของจิตใจว่าจิตของเรามีพื้นฐานคือศีลเป็นเครื่องรองรับ ถ้าไม่อาศัยสติกับปัญญาเป็นเครื่องตามระลึกตามรู้แล้วใจของเรานั่นน่ะมันเคยชินกับ เรื่องของกิเลสเรื่องของตัณหาอารมณ์ประเภทนั้นเขามีกำลังมากมีอำนาจมาก เพราะมันมีในดวงจิตดวงใจของเรานับภพนับชาติไม่ถ้วนแล้ว เขามีกำลังมาก ต้องอาศัยสติอาศัยปัญญา ซึ่งเป็นหลักพุทธธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้าได้กลั่นกรองมาแล้ว วิชาธรรมเท่านั้นถึงจะรู้เรื่องวิชาของกิเลส วิชาธรรมเท่านั้นถึงจะรู้เรื่องอุบายของกิเลสแนวคิดของกิเลส ฉะนั้นวิชาธรรมคือหลักคำสอนของพระพุทธเจ้า จึงมาสอนให้พวกเรารู้เรื่องของจิตใจ ว่าอะไรเป็นสื่อนำอยู่อะไรเป็นเครื่อง ทำให้จิตใจของเราเป็นทุกข์อยู่ทั้งฝ่ายเหตุด้วยทั้งฝ่ายผลด้วย ฉะนั้นหลักคำสอนของพระพุทธเจ้าจึงว่า กิเลสตัณหา ฉะนั้นอารมณ์ที่เกิดขึ้น ในลักษณะของกิเลสตัณหาให้มันรู้ ที่รู้นี่คุณเครื่องของสติและปัญญาเท่านั้นแหละที่จะตามรู้ว่าลักษณะอาการกิริยาที่มีในจิตในใจของเราอย่างนี้อย่างนี้มันเป็นเรื่องของกิเลส มันเป็นเรื่องของบาปของกรรม ตามรู้ตามเรื่อง ถ้ามี กิเลสเป็นพื้นฐาน ของจิตของใจแล้วมันเป็นทุกข์ทั้งส่วนเหตุ มันเป็นทุกข์ทั้งส่วนผล ฉะนั้นเรามามีสติ กำหนดลึกว่าใจของเรา ที่เรามาฝึก คือฝึกออกจากอารมณ์ของกิเลสตัณหาความโลภความโกรธความหลงฟุ้งซ่านรำคาญให้มาตั้งอยู่ในฐานของ ศีลเป็นเรื่องแรก ที่บอกความปกติใจความปกติมีอยู่คุณเครื่องของธรรมนั่นน่ะ มันก็จะได้เกิดความสบายทางใจขึ้น เกิดความโล่งอกโล่งใจขึ้น คุณเครื่องของธรรมของศีลของธรรมอันนี้เรามาฝึกน้อมกระแสจิตทบทวนเข้าหาดวงจิตของเราโดยเฉพาะทบทวนเข้าหาคุณเครื่องของธรรมอันนี้ แล้วเรามาแต่งใจของเราแต่งจิตแต่งใจของเรา มรรคคือเครื่องแต่ง เมื่อเรามีพื้นฐานคือความปกติใจความโล่งอกโล่งใจเป็นลักษณะของธรรมเป็นพื้นฐาน เป็นที่ตั้งของจิตดีแล้ว สติของเรากับปัญญาของเรานั่นน่ะ พยายามรักษา ให้ใจของเรามันนิ่ง อยู่กับฐานอันนั้นกำกับคำบริกรรมเข้าไป เราจะบริกรรมพุทโธธัมโมสังโฆ เราก็กำหนด จ้อง รักษาที่กำหนดที่บริกรรมอยู่นั้น ในขณะเดียวกัน ให้มารู้อีกเรื่องที่ว่ากิเลสตัณหาหรือว่าสังขารความคิดจิตที่มันคิดขึ้นปรุงขึ้นเนี่ยมันเลวเหลือเกิน ถ้าไม่อาศัยคุณธรรมคือสติกับปัญญาเป็นเครื่องตามรู้ตามรักษาแล้ว ไม่ทันไม่รู้เรื่องว่ากิเลสมันขึ้นมาแทรก กิเลสมันขึ้นมาตัดเส้นทางที่จะเป็นสมาธิ เราไม่รู้ฉะนั้นคุณเครื่องที่จะนำรู้คือสติกับปัญญาของเรานี่ต้องตามรักษา ตามเลือกเฟ้นตามเอาใจใส่ ในการรักษาจิตใจของเราให้มีความมั่นอยู่กับคำบริกรรมนั่น งานอันนี้เป็นงานที่ละเอียดอ่อนมาก งานอันนี้ที่เป็นงานที่จะเอาใจใส่มากเข้มแข็งมากทางด้านจิตใจ ฉะนั้นคุณเครื่องของสติกับปัญญา จึง ใช้อยู่ทุกขณะจิตในขณะเดียวกันความอดความทนของเรา ไปเกิดขึ้นพร้อมใช้มาพร้อม เพราะความอดความทน มันเป็นธรรม เราต้องนำมาใช้ การละการวาง ความอดความทน ละวางอารมณ์ที่มันปรากฏกับจิตใจของเรานั้นด้วย ละวางสิ่งที่เกิดขึ้นในธาตุในขันธ์ของเรานั้นด้วย ที่มีความปวดความเจ็บความเหนื่อยความเมื่อยความหิว พยายามปล่อยวางจากความรู้สึก มีการละการปล่อยการวางที่จะนำความอดความทนเข้ามาเป็นเครื่องประกอบ เว้นไว้แต่เราจะใช้ทางปัญญาพิจารณาความเจ็บความทุกข์ความทุกขเวทนาอีกส่วนหนึ่ง ถ้าเราจะใช้ด้านปัญญาพิจารณา เราก็พิจารณาให้เห็นสภาพอันนั้นมันเป็นจริงมีจริงอยู่ในรูปในร่างอันนี้จะ หลีกไปที่ไหนเดินไปที่ไหนไม่พ้น เพราะมันประจำอยู่กับรูป รูปของเรารูปหญิงรูปชาย รูปทุกเพศทุกใบนี่แหละปรากฏเป็นรูปอยู่อย่างนี้ความเจ็บความปวดเหนื่อยเมื่อยหิวมันต้องมีอยู่อย่างนี้ ถ้าไม่มีมันก็ไม่พบอาการของรูปของธาตุ มันก็ไม่ครบอาการของรูปของขันธ์ เวทนาขันธ์ ขันธ์แปลว่ากอง หรือสิ่งที่รวมอยู่กับกองรูป สิ่งที่รวมอยู่กับธาตุสี่เรียกธาตุดินธาตุน้ำธาตุลมธาตุไฟ พอเป็นส่วนละเอียดเป็นเรื่องของจิตเป็นอาการของจิตมีมาแต่จิตแต่ใจของเราที่มันมีกิเลสตัณหาเป็นเชื่อนำพาเกิดในภพในชาติ เป็นรูปเป็นร่างเป็นธาตุเป็นขันธ์มันต้องมีอยู่อย่างนี้ เราจะรับรู้ก็ตามไม่รับรู้ก็ตามมันมีอยู่อย่างนี้ ไอ้สิ่งที่เป็นอยู่มีอยู่นี่แหละพระพุทธเจ้าพระองค์ไม่ได้ สอนให้ พวกเรา กลัวในสิ่งที่ มันเป็นอยู่มีอยู่พระองค์สอนให้ดูสอนให้รู้ มีเรื่องของปัญญาพิจารณา ไม่ได้สอนให้กลัวเฉยๆถ้ากลัวก็กลัว แบบที่มีสติมีปัญญา ถ้าเราไม่ได้พิจารณาด้วยสติด้วยปัญญารับรู้ตามความเป็นจริงว่าธาตุขันธ์เขาเป็นอยู่อย่างไรแล้ว กลัวแบบไม่มีสติไม่มีปัญญา กลัวแบบนี้ไม่พ้นจากทุกข์จากโทษถ้ากลัวแบบที่มีสติมีปัญญา อาศัยสติอาศัยปัญญาพิจารณาแล้วเห็นว่าสิ่งนี้เป็นทุกข์เป็นโทษเป็นพิษเป็นภัยจริงๆ ไอ้ความกลัวที่ออกจากทุกข์จากโทษ ที่ปัญญาพิจารณาแล้วและปัญญาเห็นแล้วโดยชอบ กลัวแบบนี้ <coughs> พระพุทธเจ้า สอนว่ากลัวด้วยเหตุด้วยผล ด้วยสัมมาทิฏฐิความคิดความเห็นถูกต้องตามทำนองของธรรม ไอ้ส่วนกลัวอันนี้เห็นว่าเป็นทุกข์จริงๆเป็นโทษจริงๆไม่ต้องการอยากจะเวียนว่ายตายเกิดในรูปอย่างนี้ในร่างอย่างนี้อีกแม้ขึ้นชื่อว่าภพชาติแล้ว มันต้องมีลักษณะอย่างนี้อยู่ ฉะนั้นเมื่อรู้ด้วยสติรู้ด้วยปัญญา ว่าสิ่งเหล่านี้เกิดขึ้นมา ขึ้นชื่อว่าการเกิดขึ้นชื่อว่าภพแล้วมันต้องมีธาตุมีขันธ์มีสุขมีทุกข์ สุขทุกข์อันนี้แหละพวกเรามาติดมาคล้อง มา มีอุปทานการยึดการถือ กำลังของสติกำลังของปัญญาของเรายังน้อย ที่ยังรู้ไม่ถึงหลักความเป็นจริงของธาตุของขันธ์ จึงว่าฝึกสมาธิเพื่อเป็นการเพิ่มเติมเสริมกำลังของธรรมคือสติ เป็นการเพิ่มเติมเสริมกำลังของธรรมคือสมาธิ เป็นการเพิ่มเติมเสริมธรรม กำลังของธรรมคือปัญญา ดังนั้นการฝึกสมาธิ <coughs> ที่อาศัยกำลังของธรรมคือสติตามระลึก กำลังของปัญญาการเลือกเฟ้นพิจารณา ส่วนธาตุส่วนขันธ์เขามีอยู่อย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้ ให้พิจารณาจนจิตใจของเรานั้นยอมรับปล่อยวางตามสภาพความเป็นจริง ส่วนจิตใจคือผู้รู้ทวนกระแสจิตของเราเข้าหาผู้รู้ ผู้รู้คือดวงจิตดวงใจนี่นะมันไม่ได้ ขาดไม่ได้หายไม่ได้สูญหายไปที่ใด จิตใจอันแท้จริงแล้ว ไม่ได้เจ็บไม่ได้ปวด จิตใจอันแท้จริงแล้วไม่ได้ตายไม่ได้สลาย แต่ความ หลงของจิต ที่ไปยึดว่า ตัวตนบุคคลเราเขา แม้ความเจ็บความปวดทุกขเวทนาก็เลยรวมมาเป็นของเราทั้งหมด จิตมันจึงเป็นทุกข์เพราะอุปทานการยึด ฉะนั้นการแยกด้วยสติด้วยปัญญา จึงเป็น สิ่งที่จะนำดวงจิตดวงใจของเราแยกออกจากธาตุจากขันธ์ จึงว่าการทวนกระแสจิตเข้าหาผู้รู้ให้เห็นดวงจิตดวงใจคือผู้รู้ความเจ็บความปวดทุกขเวทนานั้นอีกอันหนึ่งอันนั้นคือเวทนาเป็นธรรมอันหนึ่งส่วนจิตนี้ก็คือจิตเป็นลักษณะอีกอันหนึ่ง การใช้ควรพินิจพิจารณาอย่างนี้เราใช้ ความพยายามภาคเพียรใช้ความอดใช้ความทน การศึกษา คุณธรรมทางจิต ส่วนที่พิจารณาอย่างนี้เราว่า ให้รู้เท่าตามความจริงๆว่าอันนี้จิตอันนี้ธรรมส่วนเป็นอาการของจิตสัญญาก็ดีสังขารก็ดีวิญญาณก็ดีเป็นลักษณะเดียวอาการของจิตเหมือนอย่างอาการในธาตุสี่ขันธ์ห้าของเรา รูปร่างตัวตนเราเขาเป็นอาการอันหนึ่งออกจากใจ ใจเข้ามาคลองอยู่ในร่างในอาการอันนี้ถ้าแยกเป็นสัตว์เป็นส่วนเป็นชื่อสมมุติอันนั้นเป็นนั้นอันนี้เป็นนี่ อย่างอาการ32เนี่ยตั้งแต่ ผมขนเล็บฟันเหนือหนังเนื้อเอ็นกระดูกตับไตไส้น้อยไส้ใหญ่อาหารใหม่อาหารเก่าโลอาการแต่ละอย่างแต่ละอย่างถ้าแยกประเภทอย่างนั้นมันก็ปรากฏอย่างนั้น ฉะนั้นอาการของจิตที่ปรากฏขึ้นอยู่ ที่เห็นเด่นได้ชัดในขณะนี้ก็คือ ทุกขเวทนา จิตคือผู้รู้ก็คือผู้รู้ มีการศึกษาค้นคว้าทบทวนหาความเป็นจริงด้วยสติด้วยปัญญา ความรู้เท่าตามความเป็นจริงอันนี้ สันทิฏฐิโกผู้ปฏิบัติจะรู้เองเห็นเอง ผ่อนคลายกันลง ละ ถอดถอนจากความยึดมั่นถือมั่นตามกำลังสติตามกำลังปัญญาของเราตามกำลังศรัทธาตามกำลังที่เราพยายามภาคเพียรรู้ได้เห็นจริงขนาดไหนเพียงไรมันละถอนในวิถีจิตความรู้เกิดขึ้นเพราะการพิจารณาอันถูกต้องตามปัญญาที่ว่าเห็นชอบตามความจริงๆนั่น มันถอดถอนออกได้ มันคลายออกได้ ฉะนั้นวิชาของธรรม <coughs> ซึ่งเป็นหลักธรรมะคำสอนของพระพุทธเจ้ามีสอนศึกษาในสิ่งเหล่านี้ทวนกระแส ออกจากความยึดความถือ ทวนกระแสออกจากกระแสของกิเลสที่มันชักจูงจิตใจของเราไปให้ มัวลุ่มหลงในธาตุในขันธ์ที่ยึดว่าอันนั้นเป็นเราอันนี้เป็นเรา ถ้าเราไม่เอาวิชาของธรรมเอาวิชาคำสอนของพระพุทธเจ้ามาจำแนกแจกแยกออกดูแล้ว ไม่มีทางที่จะรู้เท่าตามความเป็นจริง ความเป็นจริงที่ไม่อาศัยหลักวิชาคำสอนของพระพุทธเจ้ามาแยกมันก็มาก่อทุกข์ก่อโทษเผาจิตเผาใจอยู่อย่างนั้นแหละฉะนั้นเอาสิ่งที่จะออกจากทุกข์จากโทษจริงๆเราจึงมาอาศัยหลักข้อปฏิบัติดำเนินเริ่มตั้งแต่เรามาฝึกจิตของเราให้มีศีลเป็นพื้นฐานเป็นที่ตั้งเป็นเครื่องรองรับของจิตของใจให้ใจของเรามีความปกติใส เย็นอกเย็นใจอยู่ แล้วสมาธิเราก็พยายามทำความให้มันตั้งมั่นขึ้น กับคำบริกรรมกำหนดเฉพาะจิตคือผู้รู้ เพื่อจะเอาผู้รู้นี่มาจำแนกแจกในสิ่งที่จิตใจของเรามันหลงอยู่ เนี่ยข้อใหญ่ใจความการฝึกสมาธิจิตเพื่อจะยกจิตของเราให้พ้นจากความยึดความถือที่ ปรากฏเป็นรูปเป็นร่างอันนี้อยู่ ยกจิตยกใจของเราให้มีสติมีปัญญาศึกษาตามความเป็นจริงอันนี้ให้รู้เท่า แล้วจิตใจของเราจะไม่ได้เป็นทุกข์มากต่อเมื่อธาตุขันธ์ของเขาปรากฏขึ้นมาอย่าง เต็มที่ คือการเจ็บไข้ได้ป่วยมันมาก ความทุกข์ยิ่งปรากฏขึ้นมามาก ต้องอาศัยสติอาศัยปัญญาอาศัยสมาธิจิตคือความสงบแล้วพิจารณาตามความจริงๆเท่านั้น ถึงจะเป็นการปล่อยการวางในทางที่ถูกต้อง เห็นทุกข์เห็นโทษในสิ่งที่ควรเป็นทุกข์เป็นโทษ ว่าความทุกข์โทษอันนี้ไม่ใช่เกิดจากอื่นไกลมันมีแล้วในกายในใจของเรา สิ่งใดเป็นทุกข์เป็นโทษข้อปฏิบัติอื่นๆส่วนหยาบนั่นน่ะ ยิ่งจะมีความสลดสังเวชยิ่งจะมีความละอายยิ่งจะมีความเกรงกลัว เพราะเห็นเป็นทุกข์เป็นโทษจริงๆในธาตุขันธ์ปรากฏขึ้นมาแสดงความทุกข์อย่างถึงใจ นี่ให้พากันพิจารณาตามความเป็นจริง
ฉะนั้นผ่านเข้าใจเมื่อเทศนาธรรมมาถึงตรงนี้ เห็นว่าพอสมควรแก่เวลาจึงขอยุติไว้เพียงแค่นี้ขอความสุขความเจริญจงมีแด่พวกเราทุกท่านโดยทั่วหน้ากันทุกท่านทุกคนเทอญ